สตรีทฟู้ดที่ริมโขงครับ พี่น้องครับน้ำจิ้มรสเด็ดมากครับ สวัสดียามแลงครับวันนี้แม่โขงออนทัวร์พามาเลาะยามแลงที่ถนนสวรรค์ชายโขงเขตเทศบาลเมืองจังหวัดนครพนมครับ จุดชมวิวแม่น้ำโขง1ใน3ที่สุดบนท่องเที่ยวของชาวจังหวัดนครพนมครับมายามเช้ายามแลงนี่วิวก็งามตลอดเวลาครับวันนี้ครับผมพาไปเลาะเบิ่งอาหารการกินที่ซุ้ม อำเภอเมืองนครพนมครับอยู่แถวๆทางลงเพิ่นเริ่มเอาของสินค้าอาหารมาวางขายเลยครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศสตรีทฟู้ดยามแลงที่ถนนสวรรค์ชายโขงกันเนาะครับอันนี้จะเป็นเฮือนชนเผ่าไทโซ่อำเภอโพนสวรรค์ครับ เฮือนสองชั้นครับเฮือนอีสานครับ ทางใต้จะเป็นร้านค้าขายพวก ผ้าถุงเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับพี่น้องนี่ สินค้าโอท็อปครับพวกผ้าฝ้ายผ้าย้อมคามครับ ตัวละ220 บาท390 250มีหลายราคาหลายไซส์ครับ มื้อนี้ฝนตกครับ ชนเผ่าไทโซ่อำเภอโพนสวรรค์ครับ อำเภอวังยางอำเภอท่าอุเทน เนี่ยโบราณนี่อยู่ติดกันเลยครับ ครับ คุกตำกระปุ้นครับแสดงให้เห็นว่าอำเภอท่าอุเทนนี่มีกระปุ้นเด็ดกระปุ้นแซ่บครับ กระปุ้นกุศกอยครับพี่น้องมันไปที่ไปท่าอุเทนนี่ไปไหว้ องค์พระธาตุท่าอุเทนพระธาตุประจำวันเกิดวันศุกร์นี่แวะกินอาหารเที่ยงเลยครับกระปุ้นกุศกอยครับซึ่งเป็นเมนูเด็ดที่ท่าอุเทนครับพี่น้อง ทางใต้จะเป็นร้านขายพวกอาหารการกินยามแลงเป็นซุ้มของชาวอำเภอเมืองนครพนมครับ วันนี้ฝนตกพ่อค้าแม่ค้าก็เลยมาขายบ่หลายครับเดี๋ยวแต่ว่าผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งเนาะครับ สตรีทฟู้ดยามแลงครับที่ถนนสวรรค์ชายโขงครับ อันนี้ขายยังไงครับไม้เท่าไหร่ครับลูกชิ้น
ไม้ละ 10 บาทจ้าลูกชิ้นค่ะ
ไม้ละ 10 บาทเนาะครับ
เอ็นหมูเอ็นเนื้อค่ะ
เอ็นหมูเอ็นเนื้อ
หนังกรอบ
หนังกรอบก็มีนะจ๊ะ
นี่ครับ เอาอย่างละไม้ครับนี่
ได้ค่ะราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
ราดเลยก็ได้ครับ ราดเลยก็ได้
ใส่ถ้วยนะคะ
ครับผม พี่น้องครับ สตรีทฟู้ด ริมโขงครับถนนสวรรค์ชายโขงท้ายเมืองนครพนมครับ
อากาศดีมากเลยตอนนี้
ครับว่าหลังฝนเย็นมากครับ ปกติขายอะไรบ้างครับของร้านของพี่นี่ครับ
ร้านนี้
ครับ
ร้านนี้เหรอคะ
ครับ
ด้านร้านหนูก็จะขายเป็นลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นไส้กรอก
ชิ้นไส้กรอกฮอทดอกน้ำเปล่านะครับ
ใช่ค่ะร้านต่อไปก็จะเป็น
น้ำสกัด
น้ำสกัดผลไม
ครับนะครับ
้
เอาน้ำเปล่าให้ผมขวดหนึ่งด้วยครับ
ได้จ้า
อุ้ยลืมย่างพริก
พี่น้องครับ สตรีทฟู้ดยามแลงครับที่ริมโขงครับ 3:30ครับเป็นต้นไปครับมาย่างเลาะกินอาหารเลยครับพี่น้องนี่
ไม่ย่างรอเลยออกกำลังกายค่ะ
แต่ว่าวันนี้ครับผมโชคดีครับมาที่ฝนตกครับพ่อค้าแม่ค้าได้มาเป็นบางร้านครับ
ใช
กำลั่งทยอยลงมาจ้ะ
ครับ พี่น้องครับน้ำจิ้มรสเด็ดมากครับ โอเคครับ มาละ10 บาทนะครับ
จ้าแล้วก็น้ำ
อันนี้จ่ายสแกนจ่ายได้ไหม
ได้ค่ะพี่
ได้นะครับเนาะโอเคครับ
เป็น 40 พี่เบียร์ทอน6
น้ำเปล่าขวดหนึ่งด้วยครับพี่น้องครับได้แล้วครับเมนูแซ่บร้านแรกครับ ปิ้งลูกชิ้นครับฮอทดอกก็มีครับนี่ลูกชิ้นเนื้อกับหมูครับ ร้านที่สองครับร้านที่สองกุ้ยช่ายครับ
ไม่ใช่ทอดค่ะ
ขายได้ยังครับมีขายได้ยังครับ
กำลังเริ่มค่ะ <laughs>
ประมาณกี่นาทีได้ครับ
ประมาณ10 นาทีค่ะ
ชิ้นละกี่บาทครับ
เป็นชุดละ30ค่ะ
เอาให้ผมชุดหนึ่งด้วยครับกุ้ยช่ายทอดพี่น้องเลยนี่
ได้ค่ะ ค่ะ
ขายเป็นชุดชุดละ30 บาทครับนี่กุ้ยช่ายทอด
ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อวานเก็บแบบรีบร้อน
ผมเดินไปประมาณ15 นาทีฝนตกเมื่อวาน
ค่ะใช่ค่ะนี่ก็พากันเก็บร้านวิ่งจ้าเลย
ครับ นะครับกุ้ยช่ายทอด อันนี้เป็นซุ้มของอำเภอเมืองครับ ฟ้าหลังฝนครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีไข่นกกระทามาอีกค่ะ
ครับ
มีไข่นกกระทามีหมูปิ้งเนื้อปิ้ง
อากาศดีนะครับพี่น้อง ครับฝนตกพี่น้องเลยช่วงบ่าย 3:30นะ อันนี้เป็นเฮือนไทยนครพนมครับ นี่ครับป้ายครับทางเข้านะนี่ เฮือนเมืองนครครับหลังนี้ครับ อากาศพี่น้องเลยส้นเผ่าไทยแสกตำบลอาสามารถครับตามป้ายเลยครับพี่น้อง
เขียวนะอ๋องต่อเลย
อันนี้หนูคุณนึกว่าถุง
อ๋อ อัน อุตส่าห์ดีใจ มันยังไม่มา มาจากกล่องใช่ไหม มันงบไปหมดแล้วตรงนั้นอ่ะ งบหมดพอดีหมดในกล่องไป
ไส้กรอกอีสานครับร้านนี้ครับ
เย็นค่ะทาง Facebook A Time Showbiz Facebook
ไส้กรอกอีสาน
A Time ออนไลน์ด้วยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวค่ะหาพื้นที่ในการ entertain ตัวเองบ้างนะ
เงินส่วนเผ่าไทยแสกครับ เป็นซุ้มของชาวอำเภอเมืองครับซุ้มนี้ร้านนี้ พี่น้องครับ
ร้านนี้ครับเป็นร้านขายขนมปังปิ้งเตาถ่านร้านก่อนการครับนี่ครับบรรยากาศครับผู้ชายอินดี้ขายขนมปังปิ้งครับ ร้านแซ่บร้านเด็ดที่ถนนสวรรค์ชายโขงนครพนมครับ มาแวะซิมกันเลยครับบรรยากาศยามแลงครับพี่น้องนี่ ปังปิ้งเตาถ่านใช้เวลาทำนานรอได้สั่งเลยนี่คนขายอินดี้แห้งพี่น้อง บรรยากาศยามแลงแม่โขงออนทัวร์พามาซิมกินอาหารเด็ดครับที่ริมโขงครับ ครับทางขวามือนี่คือทางลงมายังถนนสวรรค์ชายโขงครับอยู่ระหว่างสวนเทิดพระเกียรติกับโรงแรมฟอร์จูนริเวอร์วิวครับตามป้ายนี่ครับตั้งแต่เวลาบ่าย 3เป็นต้นไปถนนเส้นนี้ครับเพิ่นจะปิดบ่ให้รถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ลงมาเที่ยวครับเส้นนี้ครับนี่ยาวไปจนฮอดท่าน้ำโขงบ้านหนองจันตำบลท่าค้อนี่ถ้าแม่นเฮาแล่นหรือว่าปั่นจักรยานไปกลับนี่มีความยาวประมาณ 7-8 กิโลเมตรครับปั่นไปชมวิวไปครับ อันนี้จะเป็นร้านเช่าจักรยานครับเพิ่นคิดนี่3ชั่วโมง20 บาทครับ ตั้งอยู่บริเวณหน้าร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านครับใครที่เดินทางมาโดยรถส่วนตัวนี่ครับสามารถเช่าจักรยานปั่นชมวิว1ใน3ที่สุดที่ริมฝั่งโขงนครพนมได้ครับ
แนวกินเล่นยามแลงครับปิ้งลูกชิ้นกับ กุ้ยช่ายทอดครับลูกชิ้นนี่ขายไม้ละ10 บาทส่วนกุ้ยช่ายทอดนี่ขายสุดละ30 บาทครับฟินฟินครับสุดยอดอาหารแซ่บครับ นี่ สุดยอด แซ่บครับ สตรีทฟู้ดถนนสวรรค์ชายโขงนครพนมครับ 3:30 เป็นต้นไปครับพี่น้องมาเลาะมากินได้ครับ กินมาน้ำส้มวิวไปน้ำครับ สุดยอดอาหารแซ่บครับ นี่ เดี๋ยวชิมเมนูกุ้ยช่ายแบบนี้ครับ มันขายเซตละ30 บาทครับ กรอบน้ำจิ้มนี่เด็ดครับครับ เบิ่งบรรยากาศครับ เพื่อนพากันมาเล่นผมมากินครับพี่น้อง บรรยากาศวิวหลังร้านครับ1 ใน 3ที่สุดบ่อนท่องเที่ยวของชาวจังหวัดนครพนมครับ แซ่บพี่น้องแซ่บนี่ มนต์เสน่ห์ในการมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมก็คือการมากินอาหารและก็มาชมวิวแม่น้ำโขงครับโดยเฉพาะถ้ามาในช่วงหลังฝนตกจะเห็นเมฆทะเลหมอกไหลตามภูเขาฝั่งลาวครับพี่น้องเอ้ยสวยงาม มาแล้วก็ฟินครับพี่น้องเอ้ยอาหารก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
ครับนี่คือบรรยากาศที่สตรีทฟู้ดถนนสวรรค์ชายโขงจังหวัดนครพนมครับพ่อค้าแม่ค้าเอาอาหารการกินแนวแซ่บนี่มาวางขายในหมู่บ้านรวมชนเผ่าไทยนครพนมครับเริ่มแรกนี่เป็นพี่น้องชาวอำเภอเมืองครับที่เพิ่นเอาของมาวางขายก่อนครับส่วนอำเภอต่างๆนี่จะตามมาที่หลังครับใกล้ๆช่วงงานออกพรรษาประเพณีไหลเรือไฟพ่อค้าแม่ค้าน่าจะเอาสินค้าอาหารการกินมาวางขายตามเฮือนโบราณเฮือนชนเผ่าไทยนครพนมน่าจะครบทุกหลังคาครับพี่น้องครับ มาเที่ยวมาชมมากินอาหารแซ่บที่ริมโขงถนนสวรรค์ชายโขงกันได้ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศมนต์เสน่ห์ที่ริมโขงนครพนมครับเป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่สวยงามที่สุดมาสัมผัสมากินอาหารแซ่บๆกันได้ครับที่ ถนนสวรรค์ชายโขงเป็นสตรีทฟู้ดแห่งใหม่ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเอาสินค้ามาวางขายในเฮือนรวมชนเผ่าไทยนครพนมแล้วครับมาเที่ยวกันได้ครับ